Ice Scream 5 lo veremos en la
วันนี้เรามาดูเกม Ice Scream 5 กันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นภาพบางส่วนที่ทีมงานได้ปล่อยออกมานะครับ
Yo al personaje de Boris le tengo mucho cariño, de hecho es mi preferido, porque yo le bauticé
เมื่อสักครู่เราจะเห็นเป็นรูปหุ่นยนต์
cada uno del equipo le
ของลอส
un nombre.
ที่มีรูปร่างเสื่อมสภาพนะครับ
Boris es un personaje
มันจะเป็นหุ่นยนต์ที่เหมือนกับว่าผ่านการใช้งานมาแล้วครับผม
tenía que representar
ส่วนที่2นะครับที่เราจะพาไปดูกันก็คือ
un personaje muy pesado, porque es muy grande y muy dormilón. Los mini rods son como niños pequeños, traviesos y juguetones que van a la fábrica.
ภาพ intro เกม ครับ และนี่ก็คือเสียง intro เกมภาคที่ 5 สุดหลอนนะครับ intro เกมสุดหลอนของเรานะครับ ตึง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  อย่างไรก็ตามนี่ก็คือ fan-made นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าโรงงานนะครับ ผีไอติม 5 ยังไงก็มีแน่นอนครับ ผีไอติมภาค 5 เกมไอติมนี่ดูจะจบยากนะ ไปไปมาๆอาจจะมีเป็น100ภาคเลยมั้ง ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะจบภาคไหนกัน ก็ยังไม่จบสักทีนะครับ ถ้าคุณเดินมาหลังบ้านนะครับ คุณจะพบ ไม่ใช่ ถ้าคุณเดินมาหลังโรงงาน คุณจะพบกับสะพานไม้เล็กๆ แต่ว่าต้องใช้บั๊ก ซึ่งผมก็ทำไม่ได้ ก็ดูเขาเล่นกันไปแล้วกัน ข้ามมานะครับ เราจะเห็นบ้านของซัลลิแวน นี่แหละ แล้วเราจะรู้ความคืบหน้าในภาค 5 เป็นไงกันบ้าง ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม สำหรับวันนี้ผมณัฐวิกเกอร์ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย